กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง
โต๊ะนั่งนี่ดีๆ เอาโต๊ะมาให้พ่อนี่ล่ะ
พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาของพ่อใจดีงวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดพี่น้องนะครับเนาะ
นี่เอาตัวนี้เขาเบิ่งกันนี่
งวดที่ผ่านมาเป็นของวันที่31วันพุธที่31นะพี่น้องนะครับวันพุธที่31กรกฎาคม2567พี่น้อง เลขที่ออก623664พี่น้องนะครับ623664พี่น้องนะครับคงพ่อใจดีหลุดนะพี่น้องเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันบ่เอาหัวขึ้นหัวลงซื่อๆพี่น้อง
โอ้ตัวเด่นซ้ำตัวนี้
นะครับเนาะ9เป็นตัวเด่นแต่เป็นมันกลับหัวเป็น6พี่น้องนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ กะวันศุกร์ที่2กะสิคือสิบ่ให้พี่น้องผิดหวังนะครับเนาะมาตามตัวของพ่อใจดี เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาได้พี่น้องเนี่ยผู้ใดอยากเข้ากลุ่ม พ่อใจดีพี่น้องนะครับกลุ่ม เลขไทยลาวน้อยพี่น้องน้อยมีทุกมือทุกเวลาได้พี่น้องเด้อผู้ใดอยากเข้ากลุ่มบ่เสียเงินพี่น้องเข้าฟรีเข้าได้เลยพี่น้องเนาะ ID LINE พี่น้อง JAME
ME
พี่น้อง underscore ขีดล่างเด้อพี่น้องเด้อ4373พี่น้องพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ พิมพ์เข้าไป add ไลน์เข้าไปพี่น้องแล้วจะเห็นพ่อใจดี มีน้อยไทย มีทุกอย่างพี่น้องนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดจะเข้าไปก็เข้าไปได้พี่น้องเด้อฟรีทุกอย่างพี่น้อง นะครับเอาพี่น้องพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางพ่อใจดีลาวพัฒนาพี่น้องไปแก้ตัวกันไหมพี่น้องนะครับ แก้ตัวกันไหมพี่น้องบ่ต้องไปเสียใจพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันสิลืม
เนาะ
นะครับ
เอาไป
ปิดตะก่อนปิดตะก่อนให้หมู่กัน ดีครับเอาเงยหน้าขึ้นมา
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับป้าแต้มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ยิ้มรอๆได้ไหมสวัสดีครับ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 ผมเอาสิมาตามลาวพัฒนาเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
เป็นในกันคักแล้ววนบ่มื้อนี้งวดนี้
โอ้กันครับมาแก้ตัวให้พี่ให้น้อง FC ครับ
ครับผม
ก็ผิดหวังอยู่ครับรู้สึกว่าผิดหวังหลายอยู่มือขึ้นนี่
จริงๆเบ้าแหลมว่าบ่ผิดหวังในตรงนี้ผู้สมหวังเพราะว่าครับโดยจริตของเบ้าแหลม6กับ9นี่ตัวเดียวกันครับ
อืม
ครับ
ซึ่งพ่อใจดีนี่เด่นให้ตัวเดียวเลยพี่น้องหางเดียวคือ93เนาะ63นี่เกิดขึ้นแน่นอนถ้าเป็นเบ้าแหลมครับผมอ่ะพี่น้องก็อย่าลืมครับผม
อืม
เดี๋ยวไป
เอาแล้วบัดนี้
ใส่วันที่กันก่อนพี่น้องนะครับเนาะกันลืมกันพลาดไปซะก่อน วันศุกร์เนาะ
ครับผม ใช่
วันศุกร์ ที่
2
2
ครับผม
สค
เอาเส้นล่อเรือได้ไหม
ครับ
มันกาได้มันสิสุกคักกด
67เนาะพี่น้อง
ครับ
ลาวพัฒนา พ่อ ใจดี
ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยเรียงอะไร
ครับ
มันก็ได้2 นาที
ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง นะครับ
ขอให้ปังๆเด้องวดนี้อาจารย์พ่อเซียนนะพ่อใจดี
ปังแน่นอนครับ
FC จะได้สุขๆมันๆกัน
ทางไปทางมาเที่ยวไปเที่ยวมามันหนีไปไสบ่ได้พี่น้อง
ครับ
วิ่งลูดได้พี่น้องเด้อวิ่งลูด พี่น้องใจเย็นๆพิจารณาดีๆงวดนี้บ่มีหลุดพี่น้องนะครับ วิ่งลูดพี่น้อง
เบิ่งกล้องเจ้าของน้ำเนี่ย
วิ่งลูด บน ล่าง วิ่งลูดบนล่างพี่น้อง8เม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อ8เม็ดเดียว
นี่ซับ
ยังเบิ่งเจอ
8เม็ดเดียวพี่น้อง คิดว่าสิบ่พลาดนะพี่น้อง
โอ้ 8 เม็ดเดียว
คิดว่าสิบ่พลาดนะครับงวดนี้นะ
ตรงๆ
8ตรงๆครับ บ่ต้องกลับบ่ต้องปีนครับบางหันมันปีนครับบ่ต้องกลับบ่ต้องปีนเลยงวดนี้ คำว่า8บ่มีกลับบ่มีปีนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจับคู่ให้ที่เด็ด จับคู่ให้ที่เด็ดเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจับคู่ให้พี่น้อง80 81 92 95นะครับ
พี่น้อง
แปดออกได้เด้อ80กับ81ออกเล่า
นี่พี่น้องนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องมัก รัก8มี80กับ81มัก9กับ92กับ95พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมสิฟันให้ว่าตัวใดพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวสิฟันให้เอา3ตัวไปซะก่อนพี่น้องนะครับเอา3ตัวไปซะก่อน
อีก3ตัวน้ำเนี่ย
ครับ3ตัวเน้นๆเลยได้พี่น้องเด้อ3ตัวเน้นๆเลยพี่น้องนะครับ
ครับผม
481
481พี่น้องนะครับ นะครับ สูตรนี้เก่งอีหลีพี่น้องยอมรับว่าสูตรนี้เก่งครับหนีกับบ่หนีไก่พี่น้อง หนีกับบ่หนีไก่ครับพี่น้องนะ เมื่อกี้นี่ประมาทจะซื้อ6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันพี่น้องแต่ฟัน93มันไปออก6336พี่น้อง ครับอันนี้มาขอแก้ตัวใหม่พี่น้องสูตรนี้เก่งอีหลีพี่น้องนะครับยอมรับว่าสูตรนี้เก่งพี่น้อง พี่น้องครับ ฟัน2ตัวให้พี่น้องจัดหนักๆได้เต็มที่พี่น้องนะครับ จัดหนักได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จัดหนักเลยพี่น้อง บ่มี1กับ8แสดงว่าบ่ถือได้พี่น้องเด้อ
เนี่ย
ระวังเด้อพี่น้องมาเจอเป็นหลักออกมานี่80กับ81
นะครับ นะครับ อันนี้ยอมรับว่าสูตรนี้เก่งนะพี่น้องนะของพ่อใจดีสูตรนี้เก่งครับผมลองใส่มาหลายสูตรมีสูตรนี้แล้วพ่อใส่ได้ครับผม
นี่80กับ 81สองหางเท่านั้นล่ะพี่น้องบ่หลาย
นะครับ ครับผมบ่หลายตัวครับบ่หลายตัวบ่หลายหางพี่น้องนะครับ
ซอยกันทำมาหากินพี่น้อง
จังใดก็ฝากพี่น้อง FC ขอให้แก้ตัวใหม่พี่น้องนะครับเนาะ พี่น้อง จังใดพ่อใจดีก็ขอฝากกลุ่ม น้อยกลุ่มหุ้นทุกหุ้นทั่วโลกทั่วไทยพี่น้องบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวบ่ว่าหุ้น ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเข้าไปในกลุ่มพี่น้องเด้อบ่เสียเงินเด้อกลุ่ม ฟรีของพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อกลุ่ม ID Line JA
M E
ME 4373พี่น้อง กดเข้าไปถ้าเข้าไปหาพ่อใจดีได้เด้อครับเด้ออยากไปเบิ่ง ทุกหุ้นทุกน้อยพี่น้องขอฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดข้างล่างน้ำเด้อ
ขีดข้างล่างนี่พี่น้อง underscore ได้พี่น้องเด้อขีดเส้นใต้ไว้น้ำแน่เนาะพี่น้อง เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้อง จังใดก็ฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วแคปหน้าจอไว้พี่น้อง พ่อใจดีก็มีซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ